มื้อนี้สิพาพี่น้องนะครับ ไปชมร้านออนซอนภูไทนะครับ เพราะว่ามีพี่น้องถามมาหลายหลายว่าย้ายเฮือนมาใหม่แล้ว อยู่หม่องใด อยู่จั่งใด จัดของจัดสิ่งแล้วละไปนะครับ ว่าเฮาจัดของนี่แบบใด เพราะว่าห้องก็เป็นเฮือนใหญ่ๆ นี่นะครับ ผ้าสิอยู่ไส เสื้อสิอยู่หม่องใด เฮาจัดของไว้จั่งใดแน่นะครับ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งว่าหม่องใดเป็นจั่งใดแน่ ไป ไปเบิ่งนำกันครับ ไป ไปเลย มาฮอดแล้วนะครับ ฝั่งแรกนะครับ ติดผนังตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นตู้โชว์ ตู้โชว์ของพี่น้องนะครับ ใส่ของหลายๆ อันหลายแนวเลย ก็จะมีผ้าตัดเสื้อ มีลายตัดเสื้อนะครับ มีเน็ตเก็บผม มีหัวซิ่น มีตีนซิ่น มีลายตัดเสื้อนะครับ ตู้นี้โชว์ของนะครับ ฝั่งแรกเนาะ ถัดมาก็จะเป็นผ้าไหมแพรวาทั้งหมดเลยพี่น้อง เรามีสี่ชั้นนะครับ ชั้นบนจะเป็นผ้าคลุมไหล่ ทางเทิงจะเป็นผ้าคลุมไหล่นะครับ หน้ากว้าง 50 นะครับ ผ้าคลุมไหล่ยาวใหญ่นะครับ แล้วก็ชั้นที่ 2 3 แล้วก็ 4 นะครับ สิเป็นผ้าสไบไหมนะครับพี่น้อง เริ่มต้นที่ 400 ไม้ลายนะครับ ลงมาเลย